สามอย่างหนึ่งมีทานการให้สองมีธรรมะความผ่มใจสามมีสัญญะความสำรวมระวังโยมทำสามสิ่งนี้ในชีวิตชีวิตโยมจะไม่ตกต่ำเลยนะถ้ายังต้องเกิดอยู่เนี่ยจำไวด้ดีๆนะทานการให้สองธรรมะผ่มใจเห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาทนะเห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียนเห็นเขาลิสยาจะหนีโอ้อวดมายานะ ดูหมิ่นท่านยกตนข่มท่านนะเราจะไม่ทำเพราะองค์เรียกสันเลขาธรรมนะต้องมีธรรมะความข่มใจและมีสัญญามะความสำรวมระวังสำรวมอินทร์สีสำรวมใจอยู่กับกายถ้าโยงมสำรวมใจได้แล้วนะข่มใจได้แล้วให้ทานแล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าชีวิตจะตกต่ำ และศาสดายืนยันพระองค์บอกพระองค์ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นพระมหาจากักรพรรดิไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นจอมแห่งเทวดาไปเกิดเป็นพรมก็เป็นมหาพรมพรองก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพระองค์สร้างกรรมอะไรมามันไม่เคยตกต่ำเลยต้องก้าเสด็ดกรักบนี่นเหตุตัจใจยอย่างนี้